โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในระบบของ ARES CarPlay นะครับ ตอนนี้เราอยู่ เนี่ยครับ เปิด YouTube ได้เลยนะครับ ตรงๆเลยนะครับ ผ่านจอยนะ ตรง จอเดิมของ Legender นะครับ ดูเต็มจอแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้อง jailbreak เครื่องนะครับ ก็ไม่ต้องเอามือถือขึ้นจอด้วยนะครับ นี่ระบบเดิมนะครับ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบเดิมลูกค้าอยู่ครบ พวกนี้ประกันไม่ขาดเลยนะครับ สบายนะครับ ย้ายคันได้ด้วยนะครับ ก็ใส่กลับเข้ามานะครับ ตอนนี้ในเมนูเดิมนะครับของ ARES นะครับ ก็ดู YouTube ได้นะครับ มี Netflix นะครับ มี Play Store นะครับ ก็โหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ มี สามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ ถอนการติดตั้งได้เห็นไหมฮะ Google Map ก็มีนะครับ แต่ว่าจะต้องใส่ตัวของ GPS โมดูลก่อนนะครับ อันนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราเดินสายเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายนะครับ 90 องศานะครับ อันนี้สามารถ ติดต่อหาซื้อที่เราได้นะครับ มันก็จะเดินเก็บเลยนะครับ นี่ก็การเก็บงานนะครับ เนื่องจากปกติเนี่ยถ้าเป็น FORTUNER หรือว่ารถรุ่นอื่นเนี่ยบางที USB อยู่ข้างล่างก็ไม่เห็นอยู่แล้วนะ เรื่องการเก็บงานก็ไม่เป็นไรแต่อันเนี้ย Legender Cross เองนะฮะสามารถ ซื้อสายของเราได้นะครับปึ๊ดนะครับ ผมเดินเก็บสายไปเลยนะครับ เอาออกได้นะครับ แล้วก็มาโผล่ที่แกนนี้เลยนะครับ นี่ครับ สนใจนะครับ ติดตั้งแบบนี้นะครับ 088 นะครับ 2863189 นะครับรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ